สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการ Download Windows สิบ ตัวล่าสุดจาก Microsoft โดยตรงนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูกันเลยครับ ทีนี้วิธี Download Windows สิบ เนี่ย เรามี สอง วิธี วิธีแรกคือ Download เป็นไฟล์ ISO แล้วก็ไปทำลงแผ่นหรือว่าลง ยู เอส บี อีกครั้ง หรือว่าจะ Download ลง ยู เอส บี Drive ได้เลย ถ้าจะ Download ลง ยู เอส บี Drive ได้เลยนะครับ เราก็เตรียม Flashdrive ว่างๆไว้สักตัวหนึ่งนะครับ เอ่อ จริงๆสักขนาด แปด จิกขึ้นไปก็พอแล้ว ตอนนี้เราเสียบ Flashdrive เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เรามาดูวิธีการ Download นะฮะ ฮะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Windows 10 download นะครับ ก็จะขึ้นมาเจอแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่า Download this image ของ Windows สิบ ครับ ตอนนี้ ตอนนี้เรามาตรงที่เขียนว่า Download เครื่องมือนะครับ ตอนนี้จะได้ไฟล์มาเป็น Media Creation Tool คลิกไปเลยครับรอสักครู่นะครับ อ่ะ ขึ้นมานะครับ เขาจะบอกว่า getting a few things ready นะครับ ก็จะตรวจสอบระบบ โดยปกติแล้วเขาก็จะตรวจสอบระบบตัว Windows ที่เราใช้อยู่ แล้วก็น่าจะเลือกแพ็กเกจที่ใกล้เคียงกับที่เราใช้อยู่ แต่จริงๆก็ไปติดตั้งกับเครื่องอื่นได้นะครับ ตรงนี้เป็นเงื่อนไข License นะครับ อ่านก็ได้ ไม่อ่านก็ได้ คลิก Accept ไปเลยนะครับใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่าเขาจะเขียนว่า upgrade this พี ซี นะครับ กับ create installation media ก็จะสร้างเป็น ยู เอส บี Flash Drive ก็ได้ ดี วี ดี หรือว่าโหลดเป็น ISO ก็ได้นะครับ เพื่อไปใช้กับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น ตอนนี้เราไปใช้กับเครื่องอื่น แล้วก็คลิก create installation media นะครับ ผมคลิก next นะครับ อันนี้ก็เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นว่า use recommended ก็คือที่เขาตรวจสอบเมื่อกี้นะ เพื่อจะให้ใช้เครื่องนี้ได้ ซึ่งเครื่องผมใกล้เคียงกับเครื่องที่จะไปใช้ก็เลยเลือกเงื่อนไขนี้ ถ้าเราต้องการเลือกเองก็คลิกตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เลือก เอาเลยครับ สามสิบสอง หรือ หกสิบสี่ หรือทั้งสองอย่างก็ได้นะครับ เวอร์ชันภาษาเอาเป็นอะไรก็เลือกเลยครับ ไทยก็มีนะครับ แต่ผมเลือกอังกฤษนะครับ แล้วก็เลือก หกสิบสี่ เพราะผมใช้แค่ หกสิบสี่ อันนี้ผมก็ติ๊ก recommended นะครับ ก็คลิก next ทีนี้เขาก็จะเลือกให้เป็น ยู เอส บี Flash Drive หรือ ISO ถ้า ISO เนี่ยมันก็จะคีปเป็นไฟล์นะครับ แล้วก็ไป write ลงแผ่น ดี วี ดี หรือว่าจะไป write ลง ยู เอส บี อีกครั้งก็ได้ แต่ตอนนี้ผมใช้ ยู เอส บี Flash Drive ผมก็ next ไปเลยครับ อ่าผมเสียบไว้ตัวหนึ่ง ตัวนี้เคยใช้เป็นชื่อไว้เก็บไฟล์ Open Source ตอนนี้ผมก็เอามาใช้เป็น Windows เคลียร์ข้อมูลแล้วก็ ถ้ามีข้อมูลอยู่ต้องย้ายออกก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็รอจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับว่าช้าหรือเร็ว เดี๋ยวเราจะตัดข้ามไปที่เกือบเกือบร้อยเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องรอดูกันนานมาก ครับ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะจบกระบวนการของการ Download แล้วนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ก็มาประมาณ เก้าสิบเจ็ด แล้ว เดี๋ยวก็คงจะ Download เสร็จก็จะไปกระบวนการต่อไปนะครับ นี่ครับ พอครบร้อยแล้วก็จะมีการ verifying ว่าความถูกต้องของไฟล์มันถูกต้องไหม ตรงนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับครับ ตอนนี้ก็พอ verifying เสร็จก็จะเข้าขั้นตอน creating Windows สิบ Media ตอนนี้ก็จะมีการบันทึกตัวข้อมูลลงใน Flashdrive ที่เราเสียบไว้แล้วนะครับ ก็จะตาม progress ที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ ตอนนี้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับเดี๋ยวนี้เราก็จะตัดข้ามไปนะครับ จะได้รวดเร็วต่อผู้ชมนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะตัดมาที่การขั้นตอนการ create ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ซึ่งก็ใกล้จะเสร็จมากแล้วนะครับอดใจรออีกนิดนะครับเก้าสิบเก้า แล้วนะครับ อันนี้เสร็จแล้วครับ จะมีชื่อ Drive ขึ้นอยู่นะครับ ตรงนี้เราคลิกเพื่อเปิดดูว่าไฟล์ที่เรา create มันเรียบร้อยไหมเนี่ย คลิกแล้วครับ ข้างในก็จะมีไฟล์ที่ใช้สำหรับ boot แล้วก็ติดตั้งครับ แสดงว่าพร้อมใช้งานโอเคครับทีนี้ก็มาดูว่าโอเค ใช้พื้นที่ไปแค่นี้เอง ยังเหลืออีกเยอะครับ ใส่ซอฟต์แวร์เข้าไปก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องพก Flashdrive หลายตัว ดูนะครับ พื้นที่เหลือเต็มนะครับ ขนาดตัวนี้เป็น Flashdrive แค่ สิบหก จิกนะครับ ครับก็คลิก close ไปนะครับ เป็นอันว่าเสร็จครับ อันนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ เขาก็จะเคลียร์พวกไฟล์ temp ที่ create ไว้ จากนั้นก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่ชมครับ มีอะไรติชมหรือคำถามสอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ